เผยพฤติกรรมครู กลายเป็นประเด็นให้ถกกันจนได้สำหรับคุณแม่ลูกสองอี๊ฟ พุทธิดาศิรฉายาที่โพสต์เล่าเหตุการณ์ขณะพาลูกชายน้องมีบุญไปส่งโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้แต่ลูกกลับร้องไห้งองแงไม่ยอมเข้าเรียนอยู่พักใหญ่จนสุดท้ายโดนคุณครูตะคอกใส่ให้เงียบ เนื่องจากลูกชายวัยสี่ขวบเริ่มเสียงดังรบกวนการเรียนการสอนทำเอาแม่อี๊ฟไม่พอใจระยาวถึงพฤติกรรมดังกล่าวพร้อมทั้งเปรียบเทียบกับอีกโรงเรียนที่ปฏิบัติแตกต่างกัน จากนั้นในช่องคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวมีแฟนๆเข้าแสดงความคิดเห็นมากมายแต่มีคอมเมนต์ หนึ่งที่สาวอี๊ฟต้องรีบมาแย้งทันทีระบุว่าลูกของเราไม่ได้น่ารักกับทุกคนถ้าลูกไม่พร้อมและจัดการกับลูกไม่ได้ควรแยกไปหาที่สงบสงบคุยกันเองบางทีการร้องไห้ไม่หยุดมันส่งเสียงรบกวนสมาธิในการเรียนของคนอื่น ด้านแม่อี๊ฟได้ตอบกลับคอมเมนต์นั้นว่าก็แค่ไม่ควรมาตะคอกเด็กถ้าจะแจ้งผู้ใหญ่จะตำหนิหรือบอกกล่าวพูดกันแบบผู้ใหญ่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ขอให้ลูกหลานคุณไม่ต้องเจอคนที่ไม่รู้จักกันมาตะคอกใส่แบบนี้เพราะมันไม่โอเคยิ่งอาชีพที่ต้องรับมือกับเด็กก็ควรมีวิธีแบบมืออาชีพและจิตใจที่เมตตาค่ะ นอกจากนี้ต้นเติมศักดิ์สามีอี๊ฟก็เข้าคอมเมนต์ใต้โพสต์ของภรรยาด้วยว่าลูกใครๆก็รักดีนะผมไม่อยู่